สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองาน DIY บันไดขึ้นหลังคารถตู้ด้วยเหล็กกล่องกันครับ ผมมีเหล็กกล่องขนาด 2x1 นิ้วเหลือในโรงงานจำนวนหนึ่ง จึงคิดว่าจะลองเอามาทำบันไดไว้ปีนขึ้นหลังคารถตู้ดูดีกว่า การออกแบบบันไดขึ้นด้านหลังรถนั้น แนวของฝาท้ายมักจะมีอยู่2แนว คือแนวดิ่งส่วนท้ายรถ และแนวเอียงส่วนกระจก เราต้องออกแบบแนวของเหล็กให้ขนานไปกับทั้งสองแนวนี้ โดยมีส่วนของขายึดกับตัวรถทั้งด้านบนและด้านล่าง ขายึดด้านบนเราจะเชื่อมต่อแบบ 45 องศา เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า ส่วนขายึดด้านล่างเราสามารถเชื่อมต่อแบบ 90 องศาได้ ส่วนสำคัญอีกจุดหนึ่งคือมุมเอียงของแผ่นติดตั้ง จะต้องได้ระนาบแนบผิวสัมผัสกับตัวรถทั้งด้านบนและด้านล่าง รถของผมนั้นมีกระจกสองท้าย ซึ่งผมไม่ได้ใช้งานแล้ว ผมจึงถอดออก เมื่อถอดออกจะเหลือรูน็อต3รู ซึ่งสามารถนำมาช่วยในการยึดบันไดได้ด้วย ส่วนท่านที่ไม่มีรูน็อตนี้ทำเฉพาะขาเกี่ยวด้านบนก็ใช้งานได้เช่นกัน แต่ถ้าอยากเจาะแล้วให้มีรูแบบมีเกลียว ก็แนะนำให้ใช้รีเวทนัท
เริ่มด้วยการตัดชิ้นงานราวบันไดในภาพนะครับ ให้ได้ครบจำนวน 3 ชิ้น แต่จริงๆแล้วมันมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับ ในวิดีโอนี้ผมลืมตัดชิ้นล่างไปนะครับ จัดวางเพื่อความสวยงามนะครับ ให้รอยต่อของเหล็กอยู่ด้านในนะครับ เวลาเชื่อมเวลามองจะได้สวยงาม เชื่อมฝั่งแรกโดยใช้ C-clamp หนีบประคองนะครับ เพื่อให้ทั้งสองชุดอยู่ในแนวเดียวกัน จากนั้นก็เชื่อมฝั่งตรงข้ามด้านที่เหลือ แต่เว้นด้านในไว้นะครับ ยังไม่ต้องเชื่อม จากนั้นก็เชื่อมชิ้นยึดขาด้านล่างที่ผมบอกว่าลืมเชื่อมเมื่อกี้นะครับ จริงๆสามารถเชื่อมพร้อมกันไปได้ทั้ง4ชิ้นเลย ขัดแต่งรอยเชื่อมด้านนอกให้เรียบสนิทครับ ต่อมาก็ตัดเหล็กฉากขนาด 2 นิ้วความกว้างออกแบบตามความกว้างของขั้นบันไดเลยนะครับ แต่รถคันนี้ที่ผมทำออกมานี้ปรากฏว่ามันกว้างเกินไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องเจียมุมด้านนอกออกนะครับ จะได้เชื่อมได้แนบสนิทนะครับ เวลาวางเหล็กฉากจะได้เชื่อมสนิท เชื่อมติดกับขายึดล่างดังภาพเลยนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งด้านล่างของบันได เชื่อมเฉพาะแนวด้านบนเท่านั้นนะครับ ให้ขาทั้งสองฝั่งยังสามารถกางเข้าออกได้นะครับ ไม่ได้เชื่อมตลอดทั้งแนว จากนั้นก็ตัดเหล็กแบนหน้า 3 นิ้วหรือ 2 นิ้วก็ได้นะครับ เพื่อนำมาเชื่อมติดกับขาฝั่งด้านบนดังภาพนี้ จัดวางให้แนบสนิทนะครับ ตรวจสอบระยะห่างบนล่างให้เท่ากัน เน้นอีกทีนะครับว่าบันไดตัวนี้ที่ผมทำมันกว้างเกินไปเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ดูสวยงามบึกบึน จากนั้นก็เชื่อมเหล็กแบนนะครับ เฉพาะในฝั่งด้านนอกนะครับ ตัดเหล็กกล่อง 2x1 นิ้วจำนวน 5 ชิ้น ขนาดที่ต้องตัดก็คือความกว้างของขั้นบันได คำนวณและกำหนดระยะห่างระหว่างชั้นให้เท่ากันนะครับ เชื่อมขั้นที่อยู่ตรงกลางก่อน โดยเชื่อม โดยใช้อุปกรณ์นะครับ ช่วยรัดให้เหล็กมันแนบสนิทกัน จากนั้นก็เชื่อมขั้นบันไดที่เหลือให้ครบทั้ง 5 ขั้นนะครับ ดูเรื่องระยะตำแหน่งให้ดีนะครับ ระยะห่างระหว่างขั้น พลิกหงายขึ้นนะครับ แล้วก็เชื่อมในส่วนที่เหลือ โดยเน้นส่วนด้านล่าง ส่วนที่จะรับน้ำหนักกด เวลาเราเหยียบขึ้นลงเป็นพิเศษนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วตอนนี้ ลองหาโฟมยางหรือวัสดุที่อ่อนนิ่มนะครับ ติดกับ เหล็กบนกับล่างไว้ก่อนนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้คือฝั่งด้านบนนะครับ ส่วนอีกด้านก็คือฝั่งด้านล่างติดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำชิ้นงานไปแนบกับตัวรถ ทดสอบหาระยะห่างกำหนดตำแหน่งต่างๆนะครับ วางแบบในภาพนี้แหละครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องเจาะรูตรงไหนบันไดอยู่ตรงไหน ตัดเหล็กฉาก 2 นิ้วกว้างเท่าฉากชิ้นล่างนะครับ 1 อันนะครับ จากนั้นก็เป็นเหล็กฉากครึ่งนิ้วกว้างประมาณสัก 3 นิ้วอีกอันนึงนะครับ เหล็ก 2 ชิ้นนี้จะถูกนำมาเชื่อมต่อกันลักษณะดังภาพนะครับ และนี่คือชุดฝาท้าย ฝั่งขวาคือด้านในรถ ฝั่งซ้ายคือด้านนอกตัวรถ ส่วนด้านล่างที่มองเห็นอยู่นี้ คือชุดยึดฝาท้ายที่เกิดจากการเชื่อมเหล็กฉาก 2 นิ้วกับเหล็กฉากครึ่งนิ้ว ส่วนด้านบนคือชุดล่างของบันได ระหว่างด้านบนกับด้านล่างเราเจาะรูทะลุหากันจำนวน 2 รู แล้วใช้น็อตหรือสตัดเกลียวตลอดเพื่อยึดบนล่าง นี่คือลักษณะชิ้นงานเมื่อ ประกอบกันแล้วนะครับ ในส่วนด้านล่าง เป็นลักษณะนี้ ทีนี้ ลองนำมาติดตั้งดูนะครับ ด้านล่างน่าจะเข้าใจ ส่วนด้านบนผมทำยังไงนะครับ ผมใช้การเจาะรูนะครับ 3 รูยึดกับตำแหน่ง รูยึดขากระจกอันเดิม แต่ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ทำเป็นขาเกี่ยว ซึ่งขาเกี่ยวก็จะต้องมีอยู่แล้วครับ ก็ใช้เหล็กฉากอีกตัวหนึ่งมาพับงอดังภาพนะครับ เกี่ยวกับส่วนโค้งด้านบนของรถนะครับ แล้วก็กำหนดระยะตำแหน่งที่เราจะต้องไปดัดโค้งลงมานะครับ รวมไปถึง จะต้องตัดให้ได้ตำแหน่งรอยเชื่อมที่ถูกต้องนะครับ
พับดัดโค้งตัดให้ได้ระยะรอยต่อพอดีนะครับ ถอดชิ้นงานทั้งหมดนำไปเชื่อมรอยต่อ เชื่อมแล้วก็ขัดแต่งรอยเชื่อมเตรียมตัวที่จะทำสี อย่าลืมแกะแผ่นรองกันขูดรถที่ติดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ตัดเตรียมแผ่นยางสำหรับรองชิ้นงานกับตัวรถ ยางแผ่นนี้ผมไปซื้อมาจากร้านขายผ้าใบรถ10ล้อนะครับ ค่อนข้างหนา มีความยืดหยุ่น แข็งแรงทนทานดีครับ นี่คือชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วก็จะออกมาในสภาพนี้ เป็นอย่างไรบ้างครับงาน DIY บันไดขึ้นหลังรถจากเหล็กกล่อง ลองศึกษาและประยุกต์นำไปดัดแปลงสร้างกันดูนะครับ
In audio. In audio.